ทานข้าวเย็นกันหรือยังคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูข้าวผัดไส้อั่วกินกันค่ะ ตอนแรกเราก็ไปหุงข้าวกันก่อนค่ะ ข้าวตัวที่ใช้จะเป็นข้าวหอมมะลิเก่านะคะ เพราะว่าข้าวหอมมะลิเก่าเขาจะมีความชื้นน้อยกว่าข้าวหอมมะลิใหม่ค่ะ พอข้าวเราสุกแล้วนะคะ ก็ตักออกจากหม้อมาพักไว้ให้เย็น หรือพักไว้ข้ามคืนยิ่งดีเลยค่ะ เวลาเราผัดข้าวออกมาข้าวจะสวยมาก ระหว่างที่รอข้าวได้ที่ไปเตรียมไส้อั่วกันต่อเลยค่ะ ไส้อั่วตัวที่ปอยใช้นะคะ เป็นของโอมากาเสะล้านนา จะนำมาทำเป็นข้าวผัดส่วนหนึ่ง แล้วก็ไปย่างเป็นแกล้มอีกส่วนหนึ่งค่ะ พอเราเอาไส้อั่วใส่เตาเสร็จแล้วนะคะ เรามาเตรียมขั้นตอนข้าวผัดกันต่อค่ะ ก็จะใส่ไข่ไก่ไปสองฟอง ไส้อั่วประมาณ 1 ถ้วยซุปนะคะ ตั้งหม้อให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เอาไข่ลงไปผัดให้หอม ตามด้วยไส้อั่ว ผัดจนไส้อั่วหอมจนมีน้ำมันออกมานะคะ เราถึงจะใส่ข้าวลงไป ข้าวลงไปแล้วก็ปรุงรสด้วยแค่ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ต้องปรุงรสเยอะนะคะ เพราะว่าไส้อั่วเขาค่อนข้างมีรสเข้มข้นอยู่แล้วค่ะ ผัดกินกับข้าวก็คือพอดีเลยค่ะ ขั้นตอนการผัดข้าวต้องใช้ไฟแรงนะคะ เพื่อที่จะให้ข้าวมันหอมกลิ่นไหม้กระทะ พอผัดข้าวจนได้ที่แล้วนะคะ สีข้าวผัดเราจะเป็นสีเหลืองไข่แบบนี้เลยค่ะ สีนี้คือได้จากสีเครื่องสมุนไพรของไส้อั่วค่ะ ผัดข้าวเสร็จพอดีนะคะ ตัวไส้อั่วที่เรานำไปย่างก็เสร็จพอดีค่ะ ตอนย่างกลิ่นหอมมากเลยค่ะ พอได้ทานไปคำแรกอร่อย รสชาติเข้มข้น ใครที่ไม่เคยทานเมนูนี้ เซฟคลิปนี้ไว้แล้วลองไปทำทานดูนะคะ